เดี๋ยววันนี้เราจะเอาโน้ตบุ๊ก HP มาลองเล่นเกมให้ดูกันนะครับ แต่วันนี้ผมจะลองเทียบให้ดูระหว่าง ถ้าเราต่ออะแดปเตอร์กับไม่ต่ออะแดปเตอร์เนี่ย frame rate มันจะได้ต่างกันหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมยังไม่ได้ต่ออะแดปเตอร์นะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าเกมไปด้วยกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Delta Force แล้วนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวจะลองหาห้องก่อน แต่ frame rate ที่ได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 60 เฟรมนะครับ อันนี้ไม่ได้ต่ออะแดปเตอร์นะครับ ตอนนี้การ์ดจอทำงานอยู่แค่ประมาณสัก 20-30% เอง ส่วน CPU ประมาณสัก 12% แรม 10 กิกนะครับผม ตอนนี้ที่ทำงาน frame rate ก็จะมีแกว่งนิดนึงนะ นี่ขนาดเป็น cutscene นะครับผม เดี๋ยวดูในส่วนของตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะครับ ตั้งค่าเป็น ultra หมดเลยนะครับตอนนี้ โอเค พออยู่ในเกมจริงๆ frame rate ได้ 60 เฟรมเลยนะครับ แต่การ์ดจอเนี่ยทำงานอยู่ประมาณสัก ผมยังไม่เห็นแต่ 60 กว่าๆเลยอ้าวขึ้นมาละเป็น 70 โอ้ frame rate มี drop นะครับ frame rate จะได้ประมาณสัก 60 นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองต่ออะแดปเตอร์สักหน่อยนะครับผม แต่พอต่ออะแดปเตอร์ปุ๊บเนี่ย frame rate ขึ้นมาอยู่ที่ 70 เฟรมเลยนะครับ แต่เรื่องของความร้อนเนี่ยผมมองว่ามันไม่ขึ้นเลย หรือว่าน่าจะต้องเล่นไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ว่าการ์ดจอทำงานแค่ 50% เองถ้าใครเอาเครื่องนี้ไปเล่นพวก Delta Force นี่สบาย แล้วก็ตัวนี้ผมลองเอามาเล่นพวกมอนฮันเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ใช่สิ เอามา benchmark โดยรวมถือว่าแตกต่างกันพอสมควรนะครับ ระหว่างต่ออะแดปเตอร์กับไม่ต่อ ห่างกันประมาณสัก 10 เฟรมเลย